สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ และนี่คือโอหมามาวิวีค่ะ ถ้าคุณยังไม่เคยดูคลิปของวิวเลยแม้แต่คลิปเดียว วิวคือผู้ที่ช่วยการเลี้ยงลูกของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายและ enjoy ค่ะ ใครเป็นเหมือนวิวบ้างคะ การเป็นคุณแม่เนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ ไหนจะต้องทำงานนอกบ้าน ไหนจะต้องทำงานในบ้าน พอมีเวลาก็ต้องแบ่งเวลามาให้ลูกอีกค่ะ แต่การเป็นคุณแม่ยุคใหม่แบบเราก็ใช่ว่าจะไม่ดูแลตัวเองจริงไหมคะ แล้ววิวก็ได้มาเจอกับตัวนี้ค่ะทุกคน และนี่ก็คือ Lunar ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ วิวศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะ ว่าปลอดภัยจริงนะคะ คุณแม่ที่ให้นมบุตรอยู่ก็สามารถที่จะทานได้ค่ะ แล้ววิวยังศึกษาไปจนถึงวิธีการผลิตของเขานะคะ แล้วก็รวมถึงเจ้าของแบรนด์ด้วยค่ะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่ามะเขือเทศ 789 ลูก และยังมีวิตามินซีเข้มข้นเทียบเท่าส้ม 800 ผลเลยค่ะ ซึ่งวิธีการรับประทานก็ง่ายมากนะคะ ทานเพียงแค่วันละ 2 เม็ดเท่านั้นค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Lunar นะคะ ผลิตจากอาซาอิเต็มผลเลยค่ะ ทำให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระแบบคุณภาพสูงมากๆ เขาต้านความเสื่อมลดการอักเสบ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทานได้ 2 สัปดาห์ติดต่อกันนะคะ วิวรู้สึกได้เลยว่าผิวพรรณของวิวเนี่ยเริ่มสดใสขึ้นแล้วหน้าตาก็แลสดใสขึ้นด้วยค่ะ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ คุณแม่ท่านไหนที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย